ย่าดู
ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะทำอะไรมินน้อย
ครีม
ฮะไอครีมโอ
ไอติม
ไอ้ยาย
้
แล้วก็เอาให้ใครกินล่ะ
ติม
ไม่มีใครกล้ากินเลยบาททีนี้
บัดเอาให้ใครกินบัดนี้ เอาให้ใครกินบัดนี้ เอาให้ใครกินบัดนี้
อมรูด อมรูดอยู่บาทนี้
ไม่กินค่
ให้ป้าไทยบ้าน
เออ
ะ
เบะลาบอก
ให้ใคร
ให้เวลาเหรอ
เอา
โอ้ ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนี่
ไอครีม
อมแล้วก็รูดรูดแล้วก็อม
โอ้ เค็มเค็มมันมัน
แต่อร่อยแต่แต่อร่อยนะเจ้านี้น่ะ
ไม่แมนมัน
เค็มเค็มมัน
อืม
เขาเขาบอกว่าเขาทำสดสดๆเลย
มัน
เอ้าย่าได้ถือของลุงพันธุ์มาไหม
นี่ไงฝั่งนี้ไง
เหรอ
ไปค่อยไปเอาอันนั้นก่อนเด้อค่อยไปเอาโทรศัพท์ก่อนเด้อถ่ายคลิปไม่ได้ไม่มีโทรศัพท์
มินไม่ต้องไปมินอยู่นี่แหละ
ไว้
ไปโลกขยันเดิน
ต้องไป
มันลงมาแล้วลืมเลยโทรศัพท์
ไป
ไม่ต้องไป
ไป
ไม่ต้องไป
ไป
ไป ลูกยาชิ ไม่ได้หยุดไม่ได้อยู่แล้ว อิ่มแล้วบ่ปะดาอิ่มแล้ว
นี่แบบไหน
อุ้
ตามหน้าตาจริงจัง
ย ทำหน้าตาจริงจังมาก
ฮะ
เห็นโทรศัพท์ย่าใช่ไหม ไม่ใช่ประสาทเอาไปแล้วเห
อืม
อ๋อหาโทรศัพท์ย่า
รอ
หายไปไหนแล้วเนาะ
ที่ไหนลูก ไม่เจอเหรอคะ
มันอยู่นี่เลย
โอ้หรือว่ามีบุญเอาไปหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาไปแล้ว
ไฟแล้ววะโอ๊ยประสาทเอ้ย
มีบุญเอาไปไหม
ใครเอา
เอาประสาทไม่ใช่เอาประสาทเอาไปแล้วเหรอ
ใครเอา
เห็นโทรศัพท์ได้ทีไหม
นั่นไง
อืมภาษามันว่าภาษาอะไร
มันมีแต่ลูกมัน
เอา
โอ้ประสาทเอาไปแล้วลูก
อยากเอาไปแล้ว
อ๋อ
มันมีแต่ลูกมัน
แม่ได้เตียงค่ะ
เอาฟ้อง
แม่ขาบอกบอกกับแม่
แม่เปรี้ยวขา
แม่
ค่ะ
โอ้
อืม
เห็นโทรศัพท์ได้ใช่ไหม
เห็นแล้วนู่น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  เอาจริงจังเลย
ไม่เห็น
เห็นแล้ว
เจ็ดได้เดียว
ประสาทเอาไปแล้ว
เจ็ดเอาไปแล้ว
ไม่เห็นเหรอลูก
แต่
ไหนลองโทรตามสิ
อันนี้
เอามาสิ
อืม เอาเลยค่ะ
อะไร
มีน้อยไปตามหาถึงไหน
พลัง
ตู้ไงกับได้ที
โอ้ลองโทรตามสิ
ไม่มี
โอ้ยอย่าหลับแล้วเป้ทุงดัง
ไปบอก ไปบอกลุงประกาศว่าตามหาโทรศัพท์ย่าอาชิ
อืม ดมผ้าห่มแล้วอยากนอนแล้ว
เร็ว
เอาเห็ดคือโตเห็ดมาเมื่อกี้นี่มันคืออะไรพันสองรอบ
โอเค
แล้วก็ปล่อย
เจอแล้วเหรอลูก
โอเคแล้ว
ยังไม่เจอเลยไปอยู่ตรงไหนเนาะ
ยังไม่เจอเขาจะไปบอกลุงประกาศหาโทรศัพท์ย่าอาชิ
แล้วย่าอาชีจะเอาตรงไหนใช้เนี่ย
ที่หนูไม่เจอ
ย่าอาชีจะเอาตรงไหนทำคลิปเนาะทำยังไงถึงจะเจอได้เนาะ
ที่ไม่เจอ
แล้วโทรศัพท์มินน้อยอะไรหายหาเจอยังลูก
อืม
หาเจอแล้ว
โอ้ไปบอกใครดีฮะไปบอกใครดีว่าโทรศัพท์หายนี่
ไปบอกป้าปุ๊
บอกป้าปุ๊
บอก
ฟ้อง ฟ้อง
ให้ยิบแล้วก็ปุ๊ยิบพอแล้วก็จากนะลากหาดนะ
กำลัง
บอกว่าไหน
แล้วว่านะเอาไปให้ปุ๊ยิบให้ค่อยแน่บ่ได้นี่ละ
พอปานเรา
มันตาดีเวลาบอกแนวเฮามันเท่าแล้ว
โทรศัพท์ญาติที่หายไปไหนผู้เจอไหม
กูไม่รู้มินซ่อน
ตรงนู้น
มินเป็นคนซ่อน
บอกไม่รู้นะบอกตำแหน่งได้
ก็มินเป็นคนช่อนไง
ไหนๆถามแม่แอนดิแม่แอนขโมยหรือเปล่า นี่ถามแม่แอนนี่แม่แอนได้ขโมยไปไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เพิ่งมาไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ตามเบิดทุกคนบาทนี่
เจะเห็น
อืมตามตามก้นติดเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จะพาเห็นจะบอกกัน
ป้าแอนรู้ไหมป้าแอนเห็นไหม
ปานอนปะลูกปะตาเชิบเชิบแล้ว
อืม
เอ๊ะแบบเลอ
โอ้ย
เอ๊ะเปิดไฟเปิดไฟโอ้ยเปิดไฟเปิดไฟไปเลยได้เลย
อืม
ทำไม่เป็นเลย
แน่
เออ นั่นนั่นแหละ
ทำเป็น
สบายแดงสวยนะมิว
ตั้งแต่เพิ่น
เหมือนเหมือนคนโบราณเนาะ
เอา
คนโบราณเนาะ
เดือดร้อนป้าท้ายบ้านอีกแล้ว เปิดไฟให้หน่อย
ไม่มีจะไฟไหม้
คนโบราณเนาะ
คนโบราณเหรอ
เดี๋ยวไฟไหม้
คนโบราณหรือเปล่ามิว
เดี๋ยวเอาไฟแช็กมาดิ
เห็ดเอาซะละ
ไหนเอาไฟแช็ก
แกทำให้หนูหน่อย
ทำ
อยากนอนนะ
กดกด
ใส่ดีๆ
เอากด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 
กดยังไง
มันไม่ได้พับมันปักพับไม่ได้ตัวนี้
ทำไม่ได้
อะไรอันนั้นไฟเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
กดแบบไหน โอ้โห
ขอบคุณก่อน
ก็ไฟจริงๆขอบคุณค่ะ
ว้า
โอ้มาขามบ่จ้าจ้าบ่ท่านได้โอนเงินให้
แล้วของป้าแอนะคะ
ถามพี่เสือที่ว่าพี่เสือเจอโทรศัพท์ย่าไหม
มีอะไรที่นี่
มินมินถามถามลุงเสือสิถามลุงเสือสิว่าเจอโทรศัพท์ย่าไหม
เฮ้ย
อืมเพิ่นอยากนอนเลยเด้หัน
อะไรเนี่ย
พูดอะ
เบาๆ ไม่ต้องเสียงดังรู้แล้ว
สุดยอดเสียงดัง
จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้น้องตองก็รู้จักใส่ตุ้มหูด้วยนะอ่านมาลูกเออ
อืม
ใครทำผมให้คะ
นี่
ทำเองใช่ไหมคะโอ้
โอ้ ทำผมเองสวยเลย
ประกาศประกาศ
อันอันที่จริงผมมัน
เออ
กระเดขึ้นมาก็เลย
โอ้ผมมันชี้กระเด
โอ้
อ่า
ยเดี๋ยวนี้เริ่ม
ผมมันชี้กระเด
เลยใส่กิ๊บ
ประกาศ
เขาเรียกว่าเก็บผม
ใครเห็นทองค่อยหายบ้าง หายไปข้างหนึ่งแล้ว
หูหาย
หายไปข้างหนึ่ง
ตามหา
ซื้อใหม่ก็ยังหายไปอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน
ตัดทิ้ง
เสียยากแล้วแหละ
ซื้อแล้ว
เหรอ
ตัดทิ้งแม่หูน่ะ
ไม่ได้
ตอนนี้เจ้าเสียยากแล้วแหละ
ตัดหูทิ้งเลย
ดูดูดู บอกว่าให้ตัดทิ้งมันก็
เออ
เสียงแล้ว
มันหายนี่แล้ว
เอ๋เรียก
หืม
ว่าง
อ๋อลุงวางเรียกลุงวาง
บอก
อืม
ไปเลยด่วนเลยลุงวาง
กำลังหาคนอยู่
หืมว่าผู้ใดเอิญบ่ตามหาเสียงมันบ่เออ
มาแล้ว
นาเดียติดเทอมไหมยังลูก ได้อยู่ว่ายังนะคะ
เตรียมตัวรำกันนะคะ FC นะคะ ตอนนี้ก็
ใคร
นะก็มีอยู่ประมาณสามชุดเนาะใส่เสื้อขาวนะคะ
มสี่
สบายแดงนะคะ
น้องตองปิดเทอมหรือยังคะ
อยู่ข้างหลังอะ
อะไร
เนี่ย อะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อน้องตองปิดเทอมหรือยังคะ
เป็นเธอแมว
น้องตองปิดเทอมหรือยังคะ
แอดมินปิดแล้ว
อีน้อยเปิดเทอมยังอะหนู
แอดมินปิดแล้ว เออปิด ยังบ่ทันได้ข่าวโรงเรียนปิดเทอมแล้ว โอ้ย
แอดมินอยู่ปไหนคะโทรศัพท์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 ที่
นะ
น้ำ
ปิดน้ำปิดน้ำก็ได้
<laughs>
แอดมินปิดเทอมแล้วว่าซั่น
ปิดเทอมอะไรโตยังไม่ได้เข้าเรียนเลย
เปลี่ยนแล้วคุณ
จ้า
เออ
คุณครูใจดีทุกคนไหมมิน
เพลงนี้เหรอ
อ๋อน้องตองชอบเพลงนี้บอก
เพลงอะไรก็ได้
เออ
เขาวัยรุ่นเขาชอบได้ทุกเพล
เออง
อืม
อะเริ่มจะจีบได้แล้ว เริ่มขาจะมาแล้ว
เด็กๆอะต้องฟังเพลงกันตรึม
เอา เอาทิปทิป
เพลงอะไรลุงเสือ
เออ
พูดซิ
ฮะ
ลุงเสือเต้น
เอ้ย
ไม่รู้จัก
อืม
ไม่ต้องเล่นกับหนูไหม
อืม
เที่ยวนั่งข้างหลัง
พูนไปเขานั่งข้างหลังบาดนี้
ข้างหลังนะ
เออ
นั่งพี่ดาวนั่งข้างตรงนี้
พี่ตองนั่งตรงนี้
เดี๋ยวซื้อมา เดี๋ยวป้าซื้อต่อละบาท
มา มานั่งมานั่งเร็วมานั่งเดี๋ยวพี่ตอง
โอ้จะนั่งได้
อืมยังจะเป็นพี่ตองพี่ตอง
จะให้พี่ตองซ้อน
อืม
จะให้พี่ตองซ้อนท้าย
มาเล่นเขียนให้หนูหน่อยพี่ตองมีอะไรนั่ง
ส่วน
พี่ตองเขียนให้หนูหน่อยพี่ตอง
ไม่เห็น
อ๋อไม่เขียน
นี่หนูมันดูข้างหลัง
อืมเอาเอาเป็นยังไง
เลยแล้ว
คนอยากนอนเบิ่งตาในหัน อยากนอนแต่บ่ยอมนอนเบิ่งโลด
กลางวันนี่
อืม
วันนี้ทำไมตาแข็ง
ก็ดูตาสินะ
บ่ายสามจะสี่โมงแล้ว
มาแล้ว
เอ๊ะ
วันนี้น้องใส่
ฮะไม่อ้อน วิ่งเล่นอย่างเดียวไม่กลัววัวแอดมินไม่กลัววัวเลย
อืม
อืม จะไปเล่น
หนูไม่กลัววัว
จะเล่นกับวัวอีก
ไม่กลัวอะไรหรอกหมาตัวโตไม่ได้
อืมถ้าเจอหนูตัวใหญ่รีบวิ่งทันที นี่แหละไม่กลัวอะไร แล้วอีกอย่างผี
หนูตำรวจอย่างนี้ตรงนี้
ไม่รู้ผีหน้าตาเป็นยังไง
นั่นแหละแต่ลูกกลัวไว้ก่อน
เอ้ย
อุ้ยก็มีเสื้อยีนใส่ด้วยนะ
มินน้อยเอ้ยเอ๋
ใช่ มีเสื้อยีนใส่ด้วยปลาลอมยังไม่มีเลย
โอ้โหไป
ขวัญใจวัยรุ่นเรานะฮะนี่ฮะสว
ใครซื้อให้หนูอะแอดมิน
ขวัญใจสวทุ่งนา
ใครซื้อเสื้อยีนให้หนูสวยจัง
มินน้อยนะฮะ
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
FC
โอ้
ตอบจริงเลยเนาะ
ไม่ธรรมดา
ให้อะไรนะ ให้ตังค์ไปซื้อกับข้าวใช่ไหม
อืม
ขอบคุณค่ะ FC
โอ้โห
เออไหว้ด้วยนะสวย
เออ
อืม อืม
รู้จัก FC ด้วยนะ
อ่ะกี่คนนี่
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนรำอนันต์โซ
เด็กๆบอก
เอะใช่ไหม
รแม่โซรพีมั้ง
ตอนนี้หนูตามน้ำดูไหนกิน
ลำลำเจ้าแม่โสระพีก่อนแอนด้วย
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ฮะ น้ำเมโสระพีบอก
กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
ดีนะเมื่อ ถ้าสีเขียวมันจะไม่ค่อยเผ็ด
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
หนูรู้ไหมว่าสีสีเขียวสีแดง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ถ้าแบบนี้มันจะเผ็ด
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะเก้าคน